Siis meidän
สวัสดีค่ะ พี่น้อง พามาให้ขนมปัง นกเป็ดน้ำ อู้ <laughs> มันคือมาหลายคักแท้ Miksi on paljon?
Lämmin vesi.
Voi että! ปาติโท คือหลายแท้ ล่อมันมาไกลๆก่อน โอ้ยเฮียเนาะ งามงาม มีคนเอาอาหารมาให้ เฮียเต็มอยู่นี่เหลืองๆ Some food โอ้ยไอความหนาวพี่น้องเอ้ยหนาว อากาศ อากาศมันอุ่นกับมันหนาวตีกัน มันก็เลยกลายเป็นหมอก อุ้ยหนาวหนาว ขอถ่ายรูปก่อน เอาพากันหนีไปไสสิเอาขนมปังมาให้กินนี่ ป้าโตมาอยู่อีหยังหลายแท้ อุ้ยนกเป็ดน้ำพี่น้องลาบลาบ เอาพากันหนีโอ้ยข่อยใส่หมวกอันนี้ก็สมพอเนาะเพิ่นย่าน ข่อยใส่หมวกแบบเหมือนสิงโตน่ะ เพิ่นย่านเพิ่นก็เลยพากันหนี โอ้ขอใส่หมวกก่อนเด้อ หนาว หายไข้แล้วรู้สึกเหมือนไข้จะกลับจังใดบุ โอ้ยฮีกระนุย เห็นเป็นหมอกเป็นไอบ่ โอ้หมอกไอ อู้ค่อยหนาว งามหลาย ซูมให้เบิ่งคักๆ โอ้ยหนาว ไปก่อนพี่น้องหนาวแฮง ปวดเหี่ยวหนาว ไปก่อนค่ะสวัสดีเด้อค่ะ